วจเจอว่าเป็นแบบ ดี วี ที ก็คือโรคเส้นเลือดอุดตันขณะตั้งครรภ์แล้วเราก็แบบมีความเครียดมีความกังวลนะคะทานวันละสอง sachet เอ่อเป็นประมาณเจ็ดวันก็ถ่ายแล้วรู้สึกว่าสบายมาก ซึ่งตอนนั้นนะคะเราเป็นคนท้องที่มันค่อนข้างแบบมีความเครียดอยู่แล้วอะเรื่องนึงที่เราแบบตัดออกไปได้เลยอะค่ะในความกังวลอะเรื่องของการขับถ่าย เรารู้สึกว่าเออทำให้สุขภาพจิตเราอะดีขึ้น ตอนนั้นอะก็กังวลเหมือนกันว่าลูกที่ออกมาค่ะ เขาจะมีผลข้างเคียงต่อยาที่เราทานไหมหรือว่าใดๆก็ตามเนี่ยค่ะ ลูกที่ออกมาค่ะ อยู่ครบเลยนะสี่สิบวีแข็งแรงสุขภาพ
ได้ทานตั้งแต่ตอนช่วงโควิดแรก ๆ อะค่ะ พอดีว่าตั้งครรภ์ แล้วก็หาข้อมูลตอนตั้งครรภ์ว่า อา คนท้องจะท้องผูก แล้วพอได้ทาน อา หายจริง ไม่ต้องเบ่ง ไม่ต้องอะไรเลย ถ้าแบบเร่ง เร่งด่วนจริง ๆ ก็บอกว่า อ อัน อันนี้รสเนี้ย มันเห็นผล ก็ตอนหลังคลอดก็ยังทานอยู่ เพราะว่าก็เป็นคนที่ผ่าคลอด ก็เลยยังไม่อยากให้ลำไส้มันแบบว่าบีบตัวเยอะ
จริง พอมีคุณลูกคนที่สองอะค่ะท้องผูกแล้วก็ทานยาถ่ายมาสิบปีกินยามาตลอด คือไม่กินยาก็ไปล้างลำไส้ที่เนี่ยดีอะค่ะค่ะปีละสองครั้งสองครั้งเนี้ยทำอย่างเงี้ยไปมันก็ไม่หายก็กลับกินยาถ่ายแค่กล่องใหญ่อะค่ะลองทานดูกล่องใหญ่สามสิบซองเนี้ยค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เหมือนที่อาจารย์บอกที่ดรบอกอะค่ะหนึ่งอาทิตย์เพราะเราอะติดมาสิบปีติดยาถ่ายสิบปีแล้วก็ ตอนแรกก็เฮ้ยทำไมเจ็ดวันไม่ถ่ายมันไม่ถ่ายแล้วแต่เราพยายามกินน้ำให้มันแบบเหมือนมันถ่ายปกติพอหลังจากเจ็ดวันอะเช้าอีกวันที่แปดค่ะก็ถ่ายปกติ